คุณผู้ชมครับมาเยี่ยมชมบ้านไอซ์ฟาร์มแพะสามร้อยยอด
ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ครับ อยู่
ก็ กับหมอไอซ์เหมือนเดิมค่ะ
หมอไอซ์เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เอามาเยี่ยมชมแล้วก็มาสอบถามรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับสายพันธุ์แพะ
ค่ะ
เกษตรกรจะเริ่มต้นยังไงกับการเลี้ยงแพะ
ถ้ามีงาน
จะเตรียมอะไรบ้างครับ
ค่ะเตรียมอะไรบ้างหนึ่งโรงเรือนค่ะสองการจัดการทางด้านการดูแลค่ะก็ต้องศึกษามาด้วยว่าแพะจริงๆแล้วอ่ะ ชอบอะไรหรืออะไรยังไงอะค่ะเราต้องศึกษาเบื้องต้นมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็พออย่างที่สามเราก็ต้องมีอ่าจุดมุ่งหมายของเราว่าเราเลี้ยงแพะไปเพื่ออะไร
ครับ
สมมุติว่าถ้าจะเลี้ยงไปเพื่อพันธุ์ใช่ไหมคะก็แนะนำว่าให้เป็นเลือดร้อยไปเลยก็ราคาที่สองหมื่นห้าขึ้นไป
ถ้าจะให้แนะนำก็แนะนำอันนี้เลย
ใช่ค่ะเพราะว่าความจริงแล้วหมอต้องถามเขาว่าเขาเสียดายเวลาไหมในการเลี้ยงเพราะว่าถ้าจะเลี้ยงไต่ระดับไปเรื่อยๆมันก็จะมีการ
ครับ
อ่าเสียดายเวลาเป็นปีกว่าจะได้เลือดตามที่เราต้องการหรือเราจะซื้อร้อยไปเลยแล้วไปชนร้อยเงี้ยมันก็จะไวกว่า
ครับ
แล้วก็
จะทำความเข้าใจยังไงกับเกษตรกรว่าจะจะบอกรายละเอียดเกษตรกรยังไงครับว่าจะเริ่มต้นจากแม่ที่เป็นสายพันธุ์บอเหมือนกัน
เรื่อง แม่ที่เป็นสายพันธุ์บอด้วยกัน ถ้าพื้นฐานที่บ้านมียังไงก็ ให้เอาตัวพ่ออะค่ะเป็น standard ในการเปลี่ยนพันธุกรรม เพราะว่าพันธุกรรมพ่ออะค่ะจะส่งต่อไปถึงลูกได้ง่ายมากกว่าแม่ ฉะนั้นต้องเลือกพ่อให้ดี ลูกถึงจะออกมามีคุณภาพ
ครับ
ค่ะ
บ้านไอซ์ฟาร์มแพะจะแนะนำอย่างนี้เลยว่าควรจะเริ่มต้นอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะควรเริ่มต้นอย่างนี้แล้วก็ต้องถามเขาว่าปลายทางของเขาเป็นยังไงจะขายพันธุ์ไหมนะคะแล้วก็ อ่าถ้าจะติดต่อ
เดี๋ยวตัดตัดนิดนึง คืออย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสัวอาจจะต้องในเบอร์แหนมผมอย่างเงี้ยเห็นชัด
เห็น
อ่าโอเค
เอ่อเริ่มต้นจากที่เราใช้แม่พันธุ์แนะนำบ้านไอซ์จะแนะนำยังไงครับแม่พันธุ์เกษตรกรที่คิดว่าจะเริ่มต้นเนี่ย
เอาเป็นเป็นแม่พันธุ์ที่เลือดไม่สูงก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็เป็นพ่อพันธุ์ร้อยหรือจะเลือกที่เอาที่เราถนัดอะค่ะเอาที่อ่าลูกเพจต้องการเลยว่าอยากได้แบบไหน
ครับ
แล้วก็หรือเลือกไม่ได้จริงๆก็โทรหาหมอเลยค่ะ อ่าเป็นเบอร์เบอร์โทรนะคะเป็นศูนย์หกหนึ่งค่ะสี่หนึ่งแปดแปดสามศูนย์ศูนย์ค่ะโทรมาเพื่อปรึกษาก่อนเลยก็ได้ค่ะว่าอยากได้แบบไหนมี budget เท่าไหนอยู่จังหวัดอะไรจะให้หมอไปส่งหรือจะให้หมอดูแลฟาร์มไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหมอเวลาไปดูปุ๊บหมอจะดูเลยว่าเออโครงสร้างโรงเรือนตัวไหนผิดปกติหรือเปล่าลืมอะไรหรือเปล่าไม่มีเกลือแร่หรืออะไรน้ำไม่พอ
อืม
โรงเรือนผิดปกติตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราให้คำแนะนำเรื่องการเลี้ยงด้วยการให้อาหารด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ไปดูปลายทางเลยว่าโรงเรือนเขามีปัญหาตรงไหนตรงไหน แล้วก็หมออ่ะจะเป็นคนที่ขับรถไปเองเพราะว่าหมอชอบขับรถมากค่ะ
ครับ
<laughs>
อ่ะ
สำหรับการเลือกนะคะ
ครับ
อ่าถ้าอยากอยากประหยัดเวลานะคะ ให้ลองเลือกเลือดร้อยหรือเลือดสูงไปนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ save budget นิดหน่อยนะคะ ก็อยากจะลองเลี้ยงก็เป็นเลือดธรรมดาค่ะ เลือดผสม เอฟ สี่ เอาไปก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าบ้านไอซ์เลือดต่ำสุดจะอยู่ที่ เอฟ สี่
ครับ
ก็ถือว่าไม่น้อย
ราคาก็ไม่ไม่เริ่มต้นเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับว่า
ราคาล่ะคะ ราคาหมออยู่อยู่คงตัวค่ะ เลือดสูงจะอยู่ที่หมื่นสองพันบาทค่ะแล้วก็เลือดร้อยนะคะ
อืม ครับ
อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
อืม
ราคาตรงตัวไม่ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ สุขภาพแพะเป็นยังไงบ้าง
สุขภาพแพะที่นี่ก็ปลอดบูระดับ A ค่ะ brucellosis ค่ะ
ครับ
สามปีซ้อนค่ะ
ก็ให้คำปรึกษาตลอด
ใช่ให้คำปรึกษาตลอดค่ะ ไม่เคยป่วย
อืม
แพะสุขภาพดีเหมือนหมอเลยค่ะ
เรื่องอาหารหรือว่าเรื่องอะไรแล้วแล้วเราค่อยคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะอาหารเดี๋ยวจะให้หมออีกคนนึงอ่ะ
นะครับ
คอยคอย support ค่ะ
ครับอ่าช่วงที่เราอ่าประชาสัมพันธ์ฟาร์มเราเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่เราไลฟ์สดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆก็จะเป็นไลฟ์สดบ่ายสองวันพุธวันอาทิตย์ค่ะแล้วก็จะมีโพสต์ทั่วไปหรือ
อ่าบอก
inbox เข้าหาได้ตลอดเลย
อืมติดทาติดต่อช่องทางอ่าที่เราอ่าติดต่อบ้านไอซ์ฟาร์มแพะเนี่ย
ก็โทรได้นะคะ ก็เป็นเบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ สี่หนึ่งแปด ค่ะ แปดสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ ก็จะเป็นเบอร์ของผู้จัดการค่ะ หรือว่าจะโทรหาหมอโดยตรงก็เดี๋ยวติดต่อผ่านผู้จัดการอีกทีนึงก็ได้
แนะนำอ่าสายพันธุ์
อันนี้เป็นเลือดสูง
สายพันธุ์หน่อย อันนี้เป็นบอเลือดสูงซึ่งเป็นตัวผู้นะครับ
ใช่ ตัวผู้เลือดสูง
ตัวนี้เป็นเป็นสำหรับพ่อพันธุ์เราไอ้ล็อกเนี้ย
ล็อกเนี้ยเป็นพ่อพันธุ์หมดเลย
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบอแดง ก็สำหรับคนที่ชอบสีแดง
ตัวนี้เป็นเป็นผสมอะไรกับอะไรบ้าง
อันนี้เป็นพ่อแม่บอค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เป็น genetic ค่ะเป็นพันธุกรรม
ครับ
เขาจะลากยีนเด่นยีนด้อยมาไม่เท่ากัน เขาก็เลยเป็นสีแดงเท่านั้นเอง
อืม ครับ แล้วตัวนี้ล่ะ
แล้วตัวนี้เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวเลือดสูงค่ะ
ตัวเลือดสูง อันนี้เป็นตัวผู้เลือดสูงอีกตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ ตัวผู้เลือดสูง
อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เพิ่งสี่ห้าเดือนเองค่ะ
อืมสี่ห้าเดือน ตัวตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบอ
บอเลือดสูง
บอเลือดสูงเหมือนกัน
ฝั่งกันนี้เลือดสูงค่ะ แล้วก็ตัวนู้นติดจองค่ะ เลือดร้อยค่ะ
อ๋อ ตัวนั้นจองแล้ว
รอรอรอย้ายพรุ่งนี้ค่ะ รอกลับบ้านพรุ่งนี้
อันนี้มาเยี่ยมชมนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ อายุที่ที่แตกต่างกัน แล้วก็มารวมกันไว้ตรงจุดนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มีโอกาสได้ได้ให้แนะนำให้ให้คนที่สนใจนะครับ มา
ใช่
เยี่ยมชม ตัวนี้ก็เป็นนี่ตัวไหนอีกตัวนี้
ตัวนี้เหรอ จู้ ตัวนี้เป็นเลือดสูงค่ะ
อ่าเลือดสูงเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แนะนำให้เกษตรกรรู้จักนะครับพ่อพันธุ์นะครับที่มีอายุแตกต่างกันตรงนี้
แล้วก็เชื่อ
ติดต่อบ้านไอซ์ฟาร์มแพะสามร้อยยอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ติดต่อ ติดต่อทางหน้าเพจก็ได้ค่ะ
ช่องทางหน้าเพจก็คือชื่อเพจว่า
บ้านไอซ์ฟาร์มแพะค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นโลโก้ของเป็นบ้านสีเขียวค่ะ แล้วก็มีแพะห้าตัวอยู่ข้างในค่ะ
เบอร์โทรที่แจ้ง
เบอร์โทรที่แจ้งนะคะ
เมื่อสักครู่
เป็นเบอร์โทรค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ สี่หนึ่งแปด ค่ะ แปดสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ ติดต่อได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับ ติดต่อช่องทางที่ที่มาเยี่ยมชมที่ฟาร์มเนี่ยครับมีตรงไหนบ้าง
ก็
มาจากทางปรานบุรี
ถ้าทางปรานบุรีนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นถนนเพชรเกษมนะคะ
ครับ
ตรงมาจากเพชรเกษมประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ สักประมาณจากถนนเพชรเกษมไปทางวัดสามร้อยยอดสักประมาณ เจ็ดแปด กิโล แล้วก็จะมีเกือกม้าปึ๊บ แล้วก็พอวนเกือกม้าลงมาใช่ไหมคะ ก็จะไปทางบึงบัวสามร้อยยอดนะคะ ทางเข้าทางเดียวค่ะ แล้วฟาร์มนะคะ ก็จะอยู่ทางซ้ายมือ
ทางเข้ามานี่ประมาณแปดกิโล
ใช่ค่ะ จากปากทาง หรือมาทางกุยบุรีนะคะ ก็ขับมาค่ะประมาณ สามสิบ โล แต่ถ้า สามสิบ โล ฟาร์มเราจะอยู่ทางขวา
ครับ
ก็เข้ามา แปด โลเหมือนกันค่ะ แล้วก็เข้าเกือกม้าค่ะ แล้วก็เข้ามาบึงบัวเหมือนกัน แต่ว่าถ้าหลงนะคะ ก็โทรเบอร์หมอได้เลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ สี่หนึ่งแปด แปดสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ ยังไงก็รับนะคะ
ครับ
รับไวใจเร็วค่ะ
อ่า ครับ
ให้รู้จักคำว่าบอแดง
อันนี้เป็นบอแดง
ใช่ค่ะ เป็นบอเหมือนกัน
ลูกผสม
แต่ว่าเป็นลูกผสมที่ออกมาเป็นสีแดงแล้วแต่คนเขาจะชอบค่ะ
บอ อืม
บางคนก็ชอบสี อ่า เป็นเอกลักษณ์ไปเลยก็คือขาวคอแดง แต่ว่าบางคนก็ชอบตัวแดงๆไปเลย
ครับ
อันนี้ก็คือบอแดงหาได้น้อยมากเลยนะ ที่โครงสร้างได้เป็นบอจะสีอะเป็นสีแดง
ครับตัวนี้เป็นเป็นพ่อเป็นอะไรนะฮะตัวนี้
เป็นพ่อพันธุ์ค่ะ
อืม
ที่เคยขายไปก็ราคาสูงอยู่พอสมควรค่ะได้ตัวเนี้ย
อืมแล้วตัวนี้ก็เป็นเป็นบอบอเลือดสูงเหมือนกันบอร้อยเหมือนกัน
อันนี้อันนี้ฝั่งนี้เป็นบอลอยค่ะ
บอร้อยเลยนะครับตัวนี้
อันนี้เป็นถ้าเป็นตัวตรงกลางก็ลูกฮอกบิด
ครับ
นะคะ แล้วก็ตัวที่ยืนปีนอยู่ตรงนั้นเป็นลูกโพไซดอนค่ะ
อืม
อันนี้ลูกลูกโพไซดอนเหมือนกันค่ะข้างล่าง
อ่ะอันนี้เป็นส่วนของพ่อพันธุ์นะครับของบ้านไอฟาร์มแพะสามร้อยยอดนะครับประจวบคีรีขันธ์
ใช่ ใช่
ก็ตามที่ได้แจ้งเรื่องของเบอร์โทร
จำที่แจ้งเลยค่ะ เรื่องของเบอร์โทรค่ะ เป็น ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ สี่หนึ่งแปด ค่ะ แปดสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ก็ช่องทางที่ติดต่อนะครับบ้านไอฟาร์มแพะแล้วก็ช่วงช่วงที่เวลาที่เราไลฟ์สดด้วย
แล้ว ใช่ค่ะ หน้าเพจ บ่ายสองวันพุธนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ
วันพุธกับวันอาทิตย์
ใช่ค่ะ
สัปดาห์แค่สองวันเอง
สัปดาห์ละสองวันค่ะ มีคำถามหรืออยากจะปรึกษาเรื่องโรคหรือว่าอยากจะคุยกับหมอได้ทางสะดวกทางนี้ค่ะ เพราะว่าหมอจะมีการไลฟ์สดตลอดค่ะ
ครับให้คำแนะนำกับเกษตรกร
ใช่ค่ะให้คำแนะนำสำหรับมือใหม่ แล้วก็อยากให้มือใหม่เข้าไปดู แล้วก็ไม่อยากให้เขาประหม่าค่ะ เขาคิดว่าการเลี้ยงแพะเลี้ยงยากหาข้อมูลยากหมออยากจะเข้าถึงเข้าหาเขาให้ได้มากที่สุด เพราะว่าบางทีใน Google เองอ่ะมันก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากมายขนาดนั้นเท่ากับตัวหมอให้เอง
ครับ ทางทีมงานของเราก็มีหมอให้คำแนะนำเรื่องของสุขภาพแพะต่อเนื่องกันไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่มีหมอสี่คนยังไงก็ให้คำปรึกษาได้แน่นกว่าแน่นอน
ครับ อืม ครับแล้วก็โทรมาสอบถามแล้วก็ติดตามทางเพจของเราได้ด้วย
ได้ค่ะส่งข้อความมาหาก็ได้อยากทักทายหน้าเพจก็ได้ค่ะ
ครับ ช่วงไลฟ์สดก็ได้แล้วก็ช่วงช่วงที่เราทักทายทาง inbox ก็ได้
<laughs> ได้ค่ะ
นะครับ
ติดต่อง่ายมากค่ะ
ติดต่อจริงๆแล้วคลิปนี้เรามีช่องทางในการติดต่อเราพูดไปถึงเบอร์โทรเนาะหลายหลายครั้งแล้วติดต่อเบอร์โทรที่หมอสุก็ได้หมอไอก็ได้
ใช่ค่ะศูนย์เก้าค่ะแปดแปดสองแปดค่ะสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะอันนี้จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เป็นไลน์ด้วยค่ะ
ครับ
สมมุติว่าติดต่อทางเบอร์นู้นไม่ได้ก็ติดต่อเบอร์หมอได้โดยตรงค่ะ
ครับอันนี้คือช่องทางนะครับสามารถที่จะติดต่อบ้านไอซ์ฟาร์มแพะเงินล้านนะครับสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับอี
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
พีที่สองสำหรับหมอสุนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับหมอสุครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ